ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back สู่ช่อง sweetywishes นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Foundation ใน part ที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราสร้างโบสถ์ทิ้งไว้แล้วยังไม่เสร็จ ครั้งนี้เราก็มาสร้างโบสถ์ต่อกันค่ะ เดี๋ยวเรา หยุด การเลื่อยไม้ตรงนี้ก่อนนะคะ หยุดที หยุด อันนี้เรากดโดนยัง อ๋อ โดนแล้วนี่ไง production pause เพราะว่าไม่งั้นมันจะแย่งไม้กับที่เราจะเอาไปสร้างโบสถ์นะคะ ปึ๊บ อะไรหรอ อ๋อ มีคนมาใหม่2คนนะคะ เดี๋ยวเรารับคนมาใหม่ก่อนค่ะ ตัดไม้ตรงนี้ แล้วก็ตัด ปุ๊บ พวกนี้ด้วย ตอนนี้เราขาด ไม้แผ่นกับเครื่องมือนะคะ เขาแนะนำให้เราซื้อ Let's ask our neighbor นะคะ ถามเพื่อนบ้านกันดีกว่า ว่าพอจะมีเครื่องมือขายให้เราไหม แล้วก็ มาสั่งให้โรงเลื่อยไม้ทำงานต่อนะคะ ต้องการไม้แผ่นเพิ่ม ต่อไปเหลือแค่ตัวบ้านคฤหาสน์นี่แล้วนะคะ ที่เรายังไม่ได้สร้าง ตรงนี้ตัดแล้ว ตรงนี้ด้วย เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เรามาสร้างคฤหาสน์กันดีกว่านะคะ สร้างไว้ ตรงแถวนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราสร้างไว้ก่อนแล้วเราค่อยขยับนะคะ เลือกเป็นตัว Great Hall ก่อนละกันนะคะ สำหรับ Administer Administer นี่แปลว่าอะไรนะ ศัพท์คุ้นๆ ใช่นายอำเภอหรือเปล่า Administer คือ ผู้บริหารนะคะ Mandate ที่อยู่สำหรับผู้บริหาร เราเริ่มจาก มี Rustic Hall กับ Wooden Hall นะคะ ใช้เป็น Rustic Hall แล้วกันค่ะ อุ๊ย Rustic Hall นะคะ แต่ที่จริงเราก็ยังสร้างไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเจ้าตัวเครื่องมืออะค่ะ Tool แบบนี้ เราสร้างไว้แบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาต่อเติมทีหลังได้ไหมอะ ปึ๊บ ทางเข้านะคะ ประตู แล้วก็ Rustic Roof Chimney ปล่องไฟ เราสร้างไว้เท่านี้กันนะคะ เดี๋ยวไว้เรามีอุปกรณ์แล้วเราค่อยมาสร้างเพิ่ม ทีนี้มันจะมีในส่วนของ book อยู่ตรงนี้นะคะ กดแท็บเพื่อเปิด เขาก็จะมีบอกว่ามีใครอยู่ในหมู่บ้านเราบ้าง เป็นส่วนของชื่อนะคะ แล้วก็มี status ตรงนี้เป็นระดับขั้นของประชากรในหมู่บ้านเรา อาชีพว่าเขาทำอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความสุขนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีคนว่างงานอยู่นะคะ unemployed มีว่างงานอยู่หลายคนเลย แล้วก็มีบอกในส่วนของ building นะคะ ว่าเรามีอาคารอะไรบ้าง ต่อไปก็ resource อันนี้จะเป็นหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ที่อื่นที่เราสามารถติดต่อซื้อขายจากเขาได้ค่ะ เศรษฐกิจของเรา location Army เกี่ยวกับทหารนะคะ อันนี้เราก็คือแบบแจ้งเตือนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในตัวของ Resource นะคะ เมื่อกี้ที่เราดูมันจะเป็น Trade Route ใช่ไหม คือพูดเกี่ยวกับว่ามีหมู่บ้านอะไรบ้างรอบข้าง แล้วทีนี้มันจะมีปุ่มนี้นะคะ Resource สำหรับให้เราเนี่ยมาเลือกซื้อขายได้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีหมู่บ้านที่เราสามารถซื้อขายได้เลยอะค่ะ หมู่บ้านแรกที่เราจะสามารถ unlock การค้าขายได้เนี่ย ต้องใช้ไม้แพลง 20 อันนะคะ แล้วเราไม่มีไม้แพลงเลยเหรอ ไม้แพลงเราไม่พอจริงๆด้วย ต้องรอก่อนนะคะ ทำงานไม่ทัน เบอร์รี่ตอนนี้ก็โอเคอยู่ เพียงพอต่อความต้องการของคนในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็มีไม้แผ่นครบ 20 อันแล้วนะคะ เรารีบ unlock trade route ตรงนี้เลยค่ะ trade route ตรงนี้สามารถตั้งชื่อเป็นชื่อหมู่บ้านกับชื่อเราได้ด้วยนะคะ My Village เปลี่ยนเป็น Sweetie Wishes Village Sweetie ใช่ไหม Sweetie Village Confirm and Save Lord เปลี่ยนเป็น Lady นะคะ Lady Sweetie Wishes ค่ะ ไม่รู้ตั้งชื่อได้ยาวแค่ไหน Confirm and save นะคะ เรียบร้อย ตอนนี้ A new tale can be heard มีเรื่องเล่าขานนะคะ เกี่ยวกับ berry surplus ก็คือ There is no more pleasant sight than a mountain of berries, such as the one stockpiled in your granary. This red will reassure your village as they know they will be well fed for a while. ก็คือมีเบอร์รี่เนี่ยมากเป็นภูเขาเลยนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งสีแดงเนี่ยบ่งบอกว่าชาวบ้านของเราเนี่ยจะมีกินที่ดีไปสักพักหนึ่งเลยค่ะ Very well ดีมากนะคะ เมื่อกี้เราเปิดการซื้อขายกับ Northbury แล้วนะคะ สิ่งที่เราสามารถซื้อได้จากเขาก็จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราขายให้เขาก็จะเป็นในส่วนนี้ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราขาดมากๆเลยนะคะ ก็คือ tool ค่ะ หรือว่าเครื่องมือนี่เอง ให้เราเลือกมาในส่วนของหน้า resource ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกหา นี่นะคะ tool ที่เราต้องการ เราก็เลือกตรงจุดนี้คือซื้อจนกว่าจะได้จำนวนที่เราต้องการค่ะ ขอเลือกไปที่ 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเบอร์รี่ เลือกที่จะขายค่ะ ตอนนี้เรามี 400 เราขายจนกว่าจะเหลือ 200 เลยละกันนะคะ เรายังไม่มีอย่างอื่น ต้องเป็นเท่านี้ไปก่อน ไหนดูซิมีอะไรให้เราสร้างเพิ่มขึ้นได้ไหม ไม่มีนะคะ ให้เรามาตรงนี้ แล้วก็ อ๋อ ต้องเอาคะแนนตรงนี้นะคะ เพื่อมาแลกซื้อสิ่งเหล่านี้ เมื่อเรากดเลือกมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในนี้ได้นะคะ อย่างอันนี้เป็น warehouse พอเราเลือกซื้อมาปุ๊บ เราก็จะสามารถสร้าง warehouse ได้นะคะ สักครู่นะคะ รับคนเข้ามาก่อน แล้วก็เรามาสร้างตัว warehouse กัน ตัว warehouse นี่ไม่แน่ใจว่ามีเสียงดังรบกวนไหมนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวขอดูกันนะคะ อาจจะชิดแคมป์ตัดไม้เกินไปหน่อย เอาไว้ตรงนี้นะคะ บิวเลย warehouse ของเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เจ้าตัวที่เราเลือกจะค้าขาย ที่เราจะซื้อมาจากเมืองอื่นเนี่ย มันจะต้องมีที่เก็บใน warehouse นะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถซื้อของจากเขาได้ค่ะ ก็เราก็เลือกเป็นที่เก็บ tool ก่อนเลยนะคะ ต่อไปก็ เลือกเป็นเก็บไม้แล้วกันค่ะ เก็บเป็นไม้สดกับไม้แผ่นนะคะ ต้องการ transport ด้วยนะคะ คนขนส่ง นี่นะคะ คนค้าขายของหมู่บ้านอื่นเขาเข้ามาแล้วค่ะ จะมีสัญลักษณ์รูปจับมืออย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเราสามารถซื้ออะไรจากเขาได้แล้วก็สามารถขายอะไรให้เขาได้นะคะ ไหนดูซิเขามาขายเจ้าตัว เขามาขายทูให้เราแล้วนะคะ 10 อัน ตรงนี้เรียบร้อย เราก็จะสามารถก่อสร้างโบสถ์ต่อได้แล้วค่ะ ที่จริง 10 อันอาจจะไม่พอใช้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็น 15 อันแล้วกันค่ะ 15 อัน แล้วก็อันนี้เหมือนจะต้องใช้ในแต้มของ prosperity ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามี 18 แต้ม ถ้าเรามี 20 เราน่าจะปลดล็อกในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะคะ มีการตกแต่ง มีสะพานไม้ ตกปลา แล้วก็ล่าหมูป่า ยังก่อนละกันค่ะ มีคนมาใหม่งั้นเหรอ โอเค รับเข้ามาเลย แล้วก็เอามาเพิ่มเป็น transporter ตรงนี้ โอ้ คฤหาสน์ของเรากำลังเริ่มสร้างแล้วนะคะเนี่ย เริ่มมีความคืบหน้า และนี่ล่ะ โบสถ์ของเรา ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เหลือแค่สร้างให้เสร็จเท่านั้นเอง นี่ไง โบสถ์ของเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถมาเลือกให้สั่นลั่นระฆังเนี่ยบ่อยแค่ไหนได้นะคะ อันนี้เราลั่นเป็นทุก1เดือนแล้วกันค่ะ โอเค ไหนลอง ring bell สิ โอเคนะคะ เป็นแบบนี้ พอเราสร้างคฤหาสน์ของผู้ดูแลเสร็จเนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามาติดต่อกับเรานะคะ Church of the Faith โบสถ์แห่งศรัทธา Words of your village First Church have reached the clergy. They appreciate your dedication to the faith and thus hold you in higher regard. We are pure servant of the faith. เหมือนเขาจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือนศาสนาจักรเนี่ยเขารับรู้แล้วว่าเราเนี่ยมีเจ้าโบสถ์นี้นะคะ รับรู้ถึงแรงศรัทธาของเราแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนเราบอกว่าเราเป็นผู้รับใช้แห่งศรัทธานะคะ ถ้าเรากดอันเนี้ยเราจะได้ในแต้มของฝั่งศาสนา 10 แต้มนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองกดดูนะคะ นี่นะคะได้มาแล้ว 10 แต้ม ไหนดูสิคฤหาสน์เรายังขาดอะไร ขาดหินกับเครื่องมือ Warehouse อันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ Warehouse อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอเก็บเป็นตัวหินค่ะ หินก้อน Stone กับ Polish Stone นะคะ Polish Stone น่าจะเป็นหินขัด แต่เรายังไม่มีแคมป์สำหรับทำหินขัดเลยนะคะเนี่ย มีใครมาอีกละ พัฒนาการแลกเปลี่ยนกับหมู่บ้านนอร์ทเบอรี่นะคะ เขาถามว่าเราจะสามารถส่งขนมปังไปให้เขาได้ไหม Needed bread แต่เราไม่มีอ่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องขอปฏิเสธไปก่อนนะคะ Refuse to help for now ปฏิเสธสำหรับตอนนี้ค่ะ ขอโทษด้วยแต่ว่าเราเองก็ไม่มีเหมือนกัน มีอะไรมาอีกแล้วนะคะเนี่ย A message from the kingdom นะคะ อาณาจักรเนี่ยส่งข้อความมาหาเรา ก็คือรับรู้แล้วว่ามีการก่อตั้งหมู่บ้านของเราตรงนี้ I am but your humble servant ก็ตอบเหมือนกันนะคะว่าเราก็เป็น <laughs> บริวารของเขา คนเราเริ่มเหลือแล้วสิ ในเมื่อคนเราเริ่มเยอะเราสร้างเป็นเจ้าตัว Builder Workshop เพิ่มแล้วกันนะคะ เอาไว้ข้างๆกันเลยดีไหม เยื้องมาข้างหน้าหน่อยแบบนี้ล่ะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ยังสร้างไม่ได้ ไม่มีไม้5อันด้วยซ้ำ ตัดไม้เพิ่มที่จ้า ไม้ไม่พอใช้แล้ว Meeting the elder. The much respect leading men and women among the region laborer heard of your village and wish to make themselves useful of your people. They brought welcoming gift to each your village lot and pledge their assistance he live hereafter. ก็มีคนมาอยู่เพิ่มนะคะ แล้วก็มี หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาเอาของขวัญยินดีต้อนรับมาให้นะคะ Your support is much appreciated ก็คือซาบซึ้งในความช่วยเหลือมากเลยนะคะ Wood for the elder. The elder are looking to repair field bridge across the region. One of their merchants noticed your woodcutter camp and want to make you an offer. ต้องการความช่วยเหลือที่จะสร้างสะพานไม้นะคะ ก็เราก็อยากช่วยแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเราจะตัดไม้ทันไหม ไม่เป็นไร รับมาก่อนแล้วกันนะคะ แป๊บนึง แล้วก็สร้างที่ตัดไม้เพิ่มเลย เอาไว้ตรงนี้จะได้ตัดเร็วๆ ปุ๊บ สร้าง please ด่วนมาก อุ๊ย <laughs> มันหยิบติดมือมาด้วยเฉยเลยอะ วางคืนนะคะ เอาไว้ที่เดิม ไม้แผ่น กรุณาพักการทำงานก่อนค่ะ ตอนนี้ไม้ชิ้นเราไม่พอแล้ว แคมป์ตัดไม้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ใส่คนเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บ ช่วยกันคนละไม้ละมือ ตัดไม้โดยด่วน ตัดให้หมดเลย เดี๋ยวเราขอ สร้าง บ่อน้ำตรงนี้หน่อยแล้วกันค่ะ เอาไว้ตรงนี้เลย หน้าบ้านคนนี้ สร้าง โอเค โอ้ มีบอกด้วยนะคะว่าบ้านหลังนึงเนี่ยมีใครอยู่บ้าง มีกี่คน แล้วก็ เกี่ยวกับคะแนน การตกแต่ง แล้วก็ระดับชั้นของประชากร โอ้ ดีจัง เดี๋ยวเราสร้าง Forester Camp นะคะ กระท่อมสำหรับปลูกป่า เอาไว้ ตรงนี้เลยละกันค่ะ แล้วเราก็ต้องเพ้นพื้นที่สำหรับปลูกป่าด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเรา ปลูกแถวๆนี้ ไม่แน่ใจว่ากระท่อมหนึ่งเนี่ยมันสามารถปลูกได้เยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็ลงพื้นที่ไว้ก่อนละกันเผื่อๆไว้ เผื่อเขาจะมาปลูกถึงตรงนี้ด้วย นี่นะคะ ให้คนมาปลูก แล้วเราก็เลือกต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ว่าเราอยากจะปลูกเป็นต้นอะไร อย่างเช่นสมมติตรงนี้เราปลูกเป็น ต้นป๊อปล่าอย่างเดียวเลยค่ะ คนนี้เขากำลังตั้งใจปลูกต้นไม้ใหญ่เลยนะคะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปลูกเข้าไป ต้นไม้ก็กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เติบโต ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะ มีคนเข้ามาใหม่ 2 คน Winter is coming อีก 369 360 กว่าวินาทีก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะเนี่ย เบอร์รี่เราเพียงพอหรือเปล่า เราใส่ไว้เผื่อเลย หน้าหนาวอาจจะยาวนานก็ได้ รีบปลูกซะก่อน รีบเก็บซะก่อน ไม่ใช่รีบปลูกซะก่อน เอาล่ะ แล้วเราก็ Promote Villager to High Status หรอ ยังอะ เดี๋ยวเราเลือก Mandate กันก่อนนะคะ แล้วก็ก่อสร้าง Add Sub Building เป็น Treasury นะคะ ห้องเก็บ เขาเรียกว่าอะไร สมบัติค่ะ ปุ๊บ สร้างไปเลย 2 อันแบบนี้ เท่านี้ก่อนละกัน สร้างห้องเก็บสมบัตินะคะ พอเราสร้างห้องเก็บสมบัติเสร็จนะคะ 2 อันนี้ ยอดเงินที่เราสามารถเก็บได้สูงสุดก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ จาก 500 เป็น 920 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเต็นท์ให้ร้านค้าหน่อยนะคะ เป็น Rustic Market Tent แบบนี้นะคะ สร้างเลย ไหนเอ่ย คนก่อสร้างของเรา ยังนะคะ ยังไม่มีใครมาสร้างให้ เอาละค่ะ ในที่สุดก็มีคนมาสร้างเต็นท์ให้เราแล้วนะคะ เป็นพ่อหนุ่มหัวทองคนนี้ค่ะ สร้างเต็นท์ทุบใหญ่เลย ทุบตรงเก้าอี้ที่แม่ค้านั่งใหญ่เลย แล้วก็ป๊าบ ด้วยเวทมนต์ ก็มีโครงสร้างเต็นท์เกิดขึ้นมาได้นะคะ จากการทุบเก้าอี้ตรงนั้น ระหว่างทุบก็มีคนเดินเข้ามานะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่ค้าก็เข้าไปยืนซ้อนนะคะ เพื่อที่จะขายของ พ่อหนุ่มก็ทุบต่อไปไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เย้เรียบร้อยในที่สุดเต็นท์เราก็สร้างเสร็จนะคะ ด้วยพลังแห่งเวทมนต์ล้วนๆเลย เดี๋ยวเราซื้อที่ตรงนี้เพิ่มแล้วกันค่ะ ก็ตัดไม้ด้วยจ้า ตัดไม้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้ายังไงสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย